โชคดีสู้ๆค่ะเออกล้ามขึ้นเลยทีเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสสีสิบห้าสิบหเจ็ดสสิบอสองสิสาม